สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งไอ้ ระแนงเนาะครับระแนงรอบบ้านบ้านอาจารย์ปรีชานะครับเดี๋ยวไปติดตามกับผมเลยครับพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะครับเนาะ ระแนงรอบบ้านครับ นี่ครับ เจ้าของบ้านเพิ่นสิต้องการเฮ็ดแบบนี้นะครับที่เฮ็ดบ้านเลื่อนไอ้เลื่อนนะครับ นี่ครับทำเป็นสี อ่าเขียวนะเอ้ยเพิ่นยังก็ใบตองอ่อนนะครับเนาะสีนี้นะครับ ครับแล้วก็ที่เฮ็ดบานเลื่อนสลับนะพี่น้อง ปิดแล้วก็เปิดเปิดแล้วก็ปิดนะครับเนาะ เพราะว่าฝนตกลมมามันก็จะได้กันฝนได้เนาะครับ ตอนแรกว่าสิเปิด โล่งแบบเล็กดัดคือสิรับบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เลยเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่าลมลมมางวดงวดนั้นนะครับก็เลยโอ้โหสะท้อนนะครับก็เลยบ่ไหวนะครับก็เลยเปลี่ยน แบบแผนใหม่นะครับพี่น้อง นี่นะครับกำลังเริ่ม ทำนะครับ ก็เพิ่งลงมือได้สองมือครับได้ซ้ำเนี่ยพี่น้องนี่ครับ ภาพมุมไกลนะครับเนาะ นะครับ ภาพรอบบ้านก็ยิ่งไล่ลงมาตั้งแต่เทิงๆนะครับแต่ละเหรียญสีเนี่ยได้ครับพี่น้อง ที่ไม่เหรียญสี ครับผม นี่นะครับรอบบ้านของเขานะครับเนาะ เพราะว่าเจ้าของบ้านเพิ่น เลือกสีเองนะครับ ก็ซอยกันออกแบบนะครับว่าสิเป็นจังไดมาจังไดนะครับ ใส่เชื้อราครับ เป็นบานสลับนะครับเนาะ บานเลื่อนสลับนะครับ เวลายาม เช้ามากับเปิดนะครับ ยามแลงมากับปิดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มันสิได้กันฟ้ากันฝนน้ำนะครับ อันนี้ก็ยิงไว้ก่อนครับยังกำลังโป้นะครับยังไม่ทันได้เก็บสีนะครับ ก็ได้ซ้ำนี้นะครับเมื่อนี้ มันก็เรื่อยๆนะครับคนเดียวนะครับพี่น้อง ค่อยๆเฮ็ดนะครับ ก็ตัวสิ คิดค้นไอเดียออกมาได้มันก็ ใช้เวลาแน่นิดหน่อยนะครับว่าจะเอาแบบได้ดีค่อยจะออกมาดูดีนะครับ ก็เลยพากันคิดกันแบบนี้นะครับ ก็ไล่เทิงๆลงมาแล้วค่อยสิมาเล่นสีผนังเนาะครับพี่น้อง ครับ มื่อนี้ผมก็เอ็ดสองคนกับเมียก็ได้ซ้ำนี้แหล้วครับพี่น้อง <laughs> สองช่องครับ <laughs> หมดมือครับมื้อเดียว มื้อนี้ นี่ก็สิเหลือมานี่ก็สิอ้อมไปพูดอีกนะครับเนาะอ้อมหลังบ้านอีกนะครับพี่น้อง ก็ได้ก่อประตูครับ ก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ เฮ็ดไปน้ำก็ คิดไปน้ำนะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับก็ปรึกษาเจ้าของบ้านเพิ่นไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามักแบบใดสไตล์ใดนะครับ นะครับมันจะออกมารูปแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับมันที่เขาก็ พูนโทษหลังคานะครับมันก็จะลงมาก็ปุ๊บมันที่เขาเชื้อราทั้งนี้พอดีนะครับพี่น้อง ฝนก็สิตกแล้วครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วพี่น้อง ผมว่าบ่เกินมือสองมือนี่ครับตกแน่นอนเลยครับ แต่ว่าสิกันท่านบ่บู้พี่น้องเอ้ยฝนสิตกแล้วเนาะครับเนาะครับ ผมย่านกันบ่ทันผู้แล้วครับนี่ กำลังไหลยิ่งอยู่ครับ กำลังได้สองช่องเนาะครับ เอาแดง แดงครับ เอ่อใบตองอ่อนนะครับมาตัดกันนะครับมันก็ ทึกๆเป็นฝ้านะครับ สีฟ้า เอาเบิ่งครับให้มันเรียบร้อยกันครับเก็บสีเก็บหยังมันสิออกมา งามบ่งามเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวแต่เบิ่งโทนสีมันที่เข้ากันบ่เนาะครับกับสีปูนสีหยังเนาะครับ ก็เร่งครับเร่งอยู่ย่านฝนมันตกก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ พ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้องเดี๋ยว ค่อยพ้อ กันขั้นตอนใหม่นะครับก็บ่ได้ลงมาโดนแล้วครับก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้นะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ